สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้แอดมินก็มีข่าวด่วนมานำเสนอ นั่นก็คือนายพล Surovikin ถูกทางการของรัสเซียนั้นจับกุมตัวแล้วครับ ทั้งนี้จากการรายงานของมอสโกไทม์ก็ได้รายงานออกมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ โดยสำนักข่าวแห่งนี้ได้อ้างแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกระทรวงกลาโหม2แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผย รายงานว่านายพล Surovikin นั้นถูกทางการของรัสเซียจับกุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากนายเยฟกินี พริโกชินได้ยกเลิกการก่อกบฏครับ นอกจากนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา นายวโลดิเมียร์โรมานอฟบล็อกเกอร์ทางทหารที่สนับสนุนการทำสงครามของรัสเซีย ได้กล่าวว่า Surovikin นั้นถูกควบคุมตัวเมื่อวันอาทิตย์ 1 วันหลังจากนายพริโกชินยกเลิกการก่อกบฏ โดยบล็อกเกอร์นายนี้อ้างว่า Surovikin นั้นถูกควบคุมตัวในศูนย์กักกันเลฟฟอร์โตโวในกรุงมอสโก สาเหตุเนื่องจากว่าเขาเป็นหนึ่งในแกนนำที่ล่วงรู้แผนการก่อกบฏของนายพริโกชิน ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้น ทางการของรัสเซียยังไม่ได้ออกมาแถลงการในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ สำหรับนายพล Surovikin หรือว่านายพลอามาเกดอนนั้น เขาถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังของรัสเซียที่ทำการรบในยูเครน เป็นระยะเวลาราวๆ 3 เดือน ระหว่างเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 ถึงมกราคม ปีพ.ศ. 2566 หลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกแทนที่โดยหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไป นั่นก็คือนายเวเลรี่ กาซิมอฟนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่น่าเหลือเชื่อนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าระหว่างการก่อกบฏของนายพริโกชินนั้น ก็มีนายพลอามาเกดอนนะครับ ที่ได้แสดงท่าทีออกมาว่าเขานั้นได้จงรักภักดีต่อนายปูติน โดยเขานั้นได้พยายามไกล่เกลี่ยให้นายพริโกชินนำกำลังทหารวากเนอร์กรุ๊ปกลับไปยังที่ตั้งทางการทหารของตน นอกจากนี้เขายังบอกให้พริโกชินนั้นเชื่อฟังนายปูติน และยอมรับรัฐมนตรีกลาโหมของทางรัสเซีย นั่นก็คือนายเวลารี กาซิมอฟ ส่วนข้อกล่าวหาที่ว่านาย Surovikin นั้นเป็นหนึ่งในแกนนำสำหรับการก่อกบฏ หลายๆท่านก็คงสงสัยนะครับว่านายพลอามาเกดอนจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องนี้หรือไม่ เพราะว่าระหว่างการก่อกบฏของนายพริโกชินนั้น นายพลอามาเกดอนก็ไม่ได้นำกำลังของตนออกมาสมทบกับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปแต่อย่างใดครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยนั้น ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า หากการจับตัวนายพลอามาเกดอนเกิดขึ้นจริง สิ่งนี้จะส่งผลดีกับกองทัพยูเครนครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ทางการของรัสเซียจะต้องเสียขุนพลจำนวน 2 คนออกไป ซึ่งก็คือนายพริโกชิน และนายโซโรวิคินนะครับ และทั้งสองคนนี้ก็มีผลงานการรบในยูเครนที่โดดเด่น โดยนายพริโกชินนั้นสามารถยึดเมืองลิซิคาน เมืองโซเลดา และเมืองบาร์กมุดได้ ส่วนนายพลอมาเกดดอนนั้นถือได้ว่าเป็นผู้บัญชาการที่มีความสุขุมมาก เขานั้นได้สั่งการให้ทหารของรัสเซียถอยทัพออกจากเคอร์ซอนตะวันออกอย่างเป็นระบบนะครับทำให้ช่วงเวลานั้นที่ทางการของรัสเซียกำลังเสียเปรียบกองทัพยูเครนอย่างหนัก สามารถรักษาชีวิตทหารของตนเอาไว้เป็นจำนวนมากครับ นอกจากนี้เขายังได้สั่งให้กองทัพรัสเซียนั้นสร้างแนวตั้งรับเอาไว้แบบหลายชั้นในภูมิภาคเคอร์ซอนทางด้านทิศตะวันออก ส่งผลให้ปัจจุบันนี้ทางการของรัสเซียก็มีแนวรับที่เข้มแข็งทางด้านเคอร์ซอนอยู่พอสมควรเลยครับ ถึงแม้ว่ากำลังบางส่วนนั้นจะโยกย้ายจากส่วนนี้ไปช่วยกองทัพรัสเซียทำการรบในซาปอริเซียก็ตามทีครับ ส่วนในอนาคตนั้นเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางการของรัสเซียจะดันนายพลคนไหนขึ้นมาทำการบัญชาการรบแทน2คนนี้นะครับ ซึ่งเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์ในเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าการก่อกบฏนั้นจริงๆแล้วมันเป็นแต่เพียงการเริ่มต้นการแตกแยกในสังคมของรัสเซียนะครับ ซึ่งนายปูตินนั้นก็ได้ออกมาประกาศอยู่บ่อยครั้งว่าทางการของรัสเซียนั้นต้องมีความเข้มแข็ง มีความเป็นปึกแผ่นนะครับ แต่ทว่าข้อสังเกตในเรื่องนี้ก็คือ ยิ่งเขานั้นพูดถึงเรื่องความสามัคคี ความเป็นปึกแผ่นมากเท่าใด แต่ทว่าความเป็นจริงนั้นมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันครับ โดยเราจะสังเกตได้ง่าย ๆ เลยว่าประชาชนในรอสตอฟออนดอนนั้นไม่ได้เห็นด้วยกับกองทัพรัสเซียนะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็ไปเข้าข้างกับทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปเสียด้วยซ้ำส่วนทหารหลักบางส่วนเองก็กลับเข้าร่วมกับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปสำหรับการก่อกบฏซะงั้นครับ นอกจากนี้กำลังทหารหลักของทางรัสเซียก็ไม่ได้ออกมาต่อต้านการก่อกบฏของวากเนอร์กรุ๊ปอย่างจริงจังครับ จนกระทั่งประธานาธิบดีเบลารุสนั้นเข้ามาแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ทัน จึงทำให้ปูตินนั้นกลับมามีอำนาจอีกครั้งครับ ดังนั้นข้อสงสัยในเรื่องความเป็นเอกภาพ ความสามัคคี ความปองดองของชาวรัสเซียนั้นมันมีมากแค่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาครับ ซึ่งนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไร แอดมินก็จะนำข่าวสารเหล่านี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ